สวัสดีครับ ร้าน K Race ล้อแท้ญี่ปุ่นครับ เราจำหน่ายล้อแท้ญี่ปุ่นมือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าไม่เคยใช้ในไทย วันนี้มาเปิดตู้แกะล้อให้ดูกันสดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นล้อ Mitsubishi Lancer Evo X นะครับ อันนี้วงแรกแกะไปแล้วนะครับ มีรอยเหมือนรอยถอดยางรอยตะกั่วตอกนิดนึงนะครับหนึ่งวง แล้วก็เป็นพวกเขม่าเบรกหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปค ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า Offset สามสิบแปด นะครับ ใครที่ใช้ Lancer อี เอ็กซ์ แล้วทำเป็น Evo สิบ อะไรพวกนี้อ่ะตัวนี้เหมาะเลยนะครับผมอ่าชุดที่สองวงที่สองมีรอยเบียดอ่ามีรอยเบียดหน่อยนะครับ มีรอยเบียด มีรอยเบียด อันนี้เก็บขอบให้ได้นะครับผม ทางร้านก็สามารถเก็บขอบให้ได้ แต่ว่าไม่มีคดดุ้งแตกร้าวนะครับ อันนี้ให้ดูกัน ขออนุญาตไปกันเร็วๆนิดนึง ฝนตกแล้วอ่าวงที่สามสวยเลยครับ วงที่สามสวยมีแค่สีถลอกนิดเดียวนะครับ มีแค่สีถลอกนิดเดียวนะครับ อ่าวงที่สามสวยวงที่สี่ก็สวยนะครับผม วงที่สี่ก็สวยมีแค่เหมือน อันนี้แค่คราบคราบสนิมของตะกั่วนะครับ แค่นั้นเอง ก็คือมีแค่วงเดียวที่มีรอยเบียดที่ขอบเยอะหน่อยนะครับผม อันนั้นก็เก็บขอบให้ได้ ตัวนี้เนี่ยทางร้านขายอยู่ล้อเปล่านะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้ยางที่ติดมาเนี่ยเป็นยาง Potenza เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ยาง Potenza เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มีแตกลายงาแล้วมีแตกลายงานแล้วนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ทางร้านก็ติดไปให้ก็ได้นะครับผม เป็นยางสเปค สองสี่ห้า อ่า เป็น สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม ยางปี สิบเจ็ด นะครับ ก็คือมาจากญี่ปุ่นเลย ยางปี สิบเจ็ด มาจากญี่ปุ่นเลย ก็ทางร้านเนี่ยจำหน่ายล้อแท้ญี่ปุ่นนะครับ เราจำหน่ายล้อแท้ที่เป็นลายล้อนอกกระแสนะครับผมตอนนี้เนี่ยที่ร้านก็จะมีทั้งสี่รูร้อยขอบสิบห้าขอบสิบหกขอบสิบเจ็ดอ่าห้ารูร้อยสิบสี่จุดสามขอบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจร้านเราตั้งอยู่ที่อ่าคลองถนนนะครับอำเภอบางแม่นาง ตัวไม่ใช่อำเภอบางแม่นางตำบลตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่นะครับผมจังหวัดนนทบุรี ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ทัก inbox มาไว้นะครับผมหรือว่าแชทมาที่ Line at Krace ก็ได้ ยังไงวันนี้ฝากไว้นะครับผม ขอบคุณครับ